สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆ คลิปวิชาคณิตศาสตร์วันนี้ขอทบทวนคลิปที่แล้วก่อนนะคะ เราเรียนเกี่ยวกับอะไรเอ่ย ช่วงเวลาก็แบ่งเป็นอะไรคะ เช้าเที่ยงเย็น แล้วก็ กลางวันกลางคืน เหตุการณ์อะไรที่เราทำในตอนกลางวัน ทำในตอนกลางคืน เด็กๆจำได้ใช่ไหมคะ กลางวันก็ อาบน้ำ ล้างหน้าแปรงฟัน ทานข้าว มาโรงเรียน เรียนหนังสือทำกิจกรรมกับเพื่อน ส่วนกลางคืนก็ กิจกรรมหลักก็คือการนอนพักผ่อนอันนี้คือคลิปที่แล้ว ส่วนวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนเกี่ยวกับข้างบนข้างล่าง จากครูสาวยกตัวอย่าง เด็กๆดู แดง เขียว ฟ้า แดง แดงอยู่บน ฟ้าอยู่ข้างล่าง ต่อไป เขียวบน ส้มล่าง ต่อไป เหลืองบน ส้มล่าง เหลืองบน ม่วงล่าง อันนี้คือข้างบนข้างล่าง ต่อไป เขียว เหลือง น้ำเงิน เขียวบน น้ำเงิน ล่าง ต่อไป แดง บน เขียว ล่าง อันนี้ข้างบนและข้างล่าง ต่อไปเราจะเรียนข้างในกับข้างนอก เอาดู คุณสาวใส่ลูกบอล แสดงว่า อะไรคะ ลูกบอลอยู่ข้างใน แล้วก็ ครูสาวเอาของเล่นไว้ข้างนอก แสดงว่าของเล่นอยู่ข้างนอก ลูกบอลอยู่ข้าง ใน อันนี้เราเปรียบเทียบข้างนอกกับข้างในนะคะ เด็กๆ ต่อไป ถ้าครูสาวเอาวัว เต่า งัวอยู่ข้างในขวดโหล ส่วนเต่าก็อยู่ข้างนอกขวดโหล ต่อไปถ้าครูสาเอาเต่าใส่เข้าไป เอาแมวมาวางไว้ข้างนอก แสดงว่า เต่าอยู่ข้างใน แมวอยู่ข้างนอกอันนี้คือเปรียบเทียบ ข้างในกับข้างนอก ต่อไป เรามาดู ข้างหน้า และข้างหลัง อันนี้ อะไรคะเด็กๆเต่า ยีราฟ เต่า อยู่ข้างหน้า ยีราฟอยู่ข้างหลัง ก็คือเต่าอยู่หน้ายีราฟอยู่หลัง ต่อไปถ้าครูสาวเอา งัว งัวกับ เต่า งัว อยู่หน้าเต่าอยู่หลัง ต่อไป เสือ ม้าลาย เสืออยู่ข้างหน้า ม้าลายอยู่ข้างหลัง อันนี้คือข้างหน้าข้างหลังต่อไป ปลาหมึก แมว ปลาหมึกอยู่ข้างหน้า แมวอยู่ข้างหลัง อันนี้เราเรียนเกี่ยวกับอะไรคะวันนี้เด็กๆข้างบน ข้างล่าง ข้างใน ข้างนอก ข้างหน้าข้างหลัง ส่วนงานของเด็กๆเหมือนเดิมคณิตศาสตร์ของเราเล่มนี้ วันนี้ครูสาวสั่งการบ้าน3หน้า13เรื่องข้างบนข้างล่าง14ข้างในข้างนอก15ข้างหน้าข้างหลัง การบ้านย้ำกี่หน้าคะเด็กๆ3หน้า แล้วก็อย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ